พระเอกหนุ่มสุดหล่อ นายณภัทร เสียงสมบุญทำเอาแฟนคลับใจเต้นแรงอีกครั้ง หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพสุดอบอุ่นลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นเบาๆ แต่ชวนสงสัย เพราะมีภาพรถปอร์ชคันหรูมาส่งถึงหน้าบ้าน หลายคนพากันคอมเมนต์แซวรัวๆว่า หรือว่านี่จะเป็นสาวคนพิเศษของหนุ่มนายกันแน่ แต่พอเจ้าตัวเฉลยพร้อมซูมภาพให้เห็นชัดๆ ทุกคนถึงกับอมยิ้ม เพราะคนที่มาส่งจริงๆ คือ พี่ชายชาตโยดม นักแสดงรุ่นพี่สุดอบอุ่น คุณพ่อลูกสอง สามีของวิกกี้สุนิสา ที่นายให้ความเคารพและสนิทสนมเหมือนพี่ชายแท้ๆ แฟนคลับต่างคอมเมนต์แซวสนั่นว่า ถึงแม้จะเป็นสาวปริศนา แต่ก็อบอุ่นและละมุนหัวใจไม่แพ้กัน ภาพนี้เห็นแล้วสัมผัสได้ถึงมิตรภาพที่ดีและความอบอุ่นแบบครอบครัวจริงๆ ก่อนหน้านี้นายณภัทรก็เพิ่งสร้างกระแสฮือฮาด้วยภาพหุ่นแน่น กล้ามแน่น ซิกแพ็คชัด โพสต์แคปชั่นให้กำลังใจตัวเองว่า best version of me เรียกว่าในตอนนี้หนุ่มนายทั้งหล่อ ทั้งฟิต และมีเสน่ห์มากขึ้นทุกวันเลยทีเดียว